بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما ثقتنا وتوفيقنا إلا بالله. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. ครับท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับอูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์ ขอถือโอกาส เตือนสติท่านพร้อมกับเตือนสติตนเองด้วย ว่าให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะความยำเกรงเป็นหัวใจสำคัญ ของความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า และเป็นสิ่งสำคัญ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงรับ จากพวกเรา ท่านพี่น้องครับ ถ้าเรามองไปในเหตุการณ์ปัจจุบัน ก็จะพบว่า ประเทศไทยเรา เอาแค่ประเทศไทย ซึ่งความจริงแล้วมันทั่วโลก กำลังประสบ กับปัญหาภัยพิบัติต่างๆเนี่ยมากมาย ในเมืองไทยเรา มีเกิดอุทกภัย ซึ่งไม่เคยเกิดมาก่อน มีความรุนแรงจนกระทั่งทำให้ผู้คนนั้น ต้องพบกับความลำบาก ความทุกข์ทรมาน สิ่งเหล่านี้ มันได้สอนอะไรเรามาก อิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงให้เรารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าโลกนี้นั้น มันเป็นเพียงบททดสอบ ทดสอบเบาบางครั้งทดสอบหนัก แต่มันก็คือการทดสอบ นักวิชาการเปรียบเทียบชีวิตดุนยานี้เหมือนกับสนามทดสอบ ที่ผ่านการทดสอบ เขาคือผู้สำเร็จ เหมือนกับการเข้าห้องสอบ เราทำข้อสอบ ทำเสร็จปั๊บ ข้อสอบในวันนี้ ไม่ได้มีการสอบไม่มีการตรวจแต่ไปตรวจในวันกิยามะห์ ใครตรวจครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรวจ ใครก็ตามที่รับความสำเร็จจากผลสอบ เขาก็จะพบกับความผาสุกในอาคิเราะห์ พี่น้องครับ สิ่งที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้นั้น ไม่ใช่ผมกล่าวเอง แต่เป็นการระบุในอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในอัลกุรอาน ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่155ที่บอกว่า วะนับลุวันนะกุมบิชัยอินมินัลคอฟ และเราจะทดสอบพวกเจ้า เราคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มินัลคอฟบิชัยอินมินัลคอฟ ประเภทหนึ่งของความหวาดกลัว เพราะงั้นความกลัวที่เกิดขึ้นนั้น มันคือบททดสอบกลัวอะไรครับ วัลยูอ และความหิวโหย เราพบว่าในบางมุมของโลกเนี่ยมีประชาชาติบางกลุ่ม ไม่มีอาหารรับประทาน และสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นในสื่อนั้น ชาวปาเลสไตน์ ซึ่งถูกรังแก เขาขาดอาหารขาดที่พักพิง นั่นคือบททดสอบหนึ่ง ซึ่งมันมีความรุนแรง พวกเราในเมืองไทยเรารับการทดสอบจากอัลลอฮ์เพียงเล็กน้อย เราก็บ่นกันแล้ว ว่ามันไม่ไหว มันทนไม่ได้ แต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่กำหนดโดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะนักซินมินัลอัมวาล และการขาดการสูญสิ้นซึ่งทรัพย์สมบัติ บางคนเคยร่ำรวย แต่ปรากฏว่าบั้นท้าย เขาพบกับความยากจนนั่นเป็นบททดสอบ วัลอัมฟุสและความสูญเสียทางด้านชีวิต ญาติพี่น้องเรากี่มากน้อยแล้วที่จากเราไป เราก็กำลังจะเดินจากไปเหมือนกัน มีอยู่คำพูดหนึ่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อครั้งที่ท่านไปเยี่ยม ชาวชูฮะดาอูฮุด ในช่วงสุดท้ายของท่าน ท่านได้กล่าวสลามกับ กูโบสซึ่งเป็นชูฮะดาเป็นผู้ที่เสียชีวิตในทางของอัลลอฮ์ กล่าวสลามเสร็จท่านก็บอกว่าอันตุมุสซาบิกูน วะอินนาบิกุมละลาฮิกูน พวกท่านนั้นรุดหน้าไป แต่พวกเรานั้นกำลังจะตามพวกท่านไป ก็หมายความถึงว่าความสูญสิ้นในชีวิตนั้น ทุกคนพบบท นี่คือบททดสอบประการหนึ่ง วัสมรอตและการสูญเสีย พืชพันธุ์ธัญญาหาร นะครับ เรากำลังดูโซเชียล ที่เขาถ่ายทอดน้ำท่วมทางภาคเหนือไร่นาไร่สวน พังพินาศหมด นั่นคือความสูญเสีย วะบัชชิริซอบิรีนและเราก็บอกลงท้ายบอกว่าบัชชิริซอบิรีน มุฮัมมัดจงแจ้งข่าวดีแก่ผู้ที่มีความอดทนในความสูญเสียนั้น หมายความว่าชีวิตเรานั้น อิสลามสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้น มันเป็นเพียงบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะสามารถเอาชนะได้ ก็ต่อเมื่อเรามีความอดทน ไม่มีความโมโหโทโสอะไรทำนองนั้น ท่านพี่น้องครับ พระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้ดูอาต่ออัลลอฮ์ ท่านเป็นนบีนะครับ แต่ท่านยังขอดูอาต่ออัลลอฮ์ ในรายงานของท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะกูลู อิบอบีมัสอูด ได้เล่าบอกว่าท่านรอซูลนั้น ครั้งหนึ่งท่านกล่าวประโยคนี้เป็นประโยคดุอา นะครับท่านกล่าวแล้วก็ไม่ได้ห้ามว่าซอฮาบะห์จะนำไปกล่าวด้วย แล้วก็ไม่ได้ห้ามว่าพวกเราจะจำแล้วก็นำมากล่าวด้วยเหมือนกัน เป็นดุอาที่มีคุณภาพ ท่านนบีกล่าวไงครับอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลฮุดา ข้าแต่อัลลอฮ์ ข้าพระองค์ขอวิงวอนขอต่อพระองค์อะไรครับ อัลฮุดา ปกติเราแปลว่าทางนำ แต่ตรงนี้มันมีความหมายกว้างไกลกว่าคำว่าทางนำการชี้แนะ การแนะนำทุกอย่างเราเรียกว่าฮุดาทั้งนั้น ท่านนบีบอกว่าข้าแต่อัลลอฮ์ ข้าพระองค์ขอวิงวอนจากพระองค์ให้พระองค์ทรงชี้แนะข้าพระองค์ ชี้แนะไปไหนครับ ชี้แนะไปสู่การกระทำที่ดีงาม ชี้แนะไปสู่การอดทนที่มั่นคงต่อสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับ วัตตุกอ อัตตุกอหมายถึง ให้ปฏิบัติสิ่งที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์อย่างเคร่งครัด อัลลอฮ์บอกไว้แล้ว บอกว่ามุฮัมมัดจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้อดทน ตรงนั้นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องขอต่ออัลลอฮ์ ว่าให้พวกเรานั้นมีความอดทนและปฏิบัติสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ปฏิบัติของพวกเราทั้งหลายอย่างเคร่งครัด นอกเหนือไปจากการละหมาด การบริจาคซะกาต การจ่ายทาน การกระทำทุกอย่างที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ทรงให้เรานั้นเป็นบุคคลที่มีความอดทนและปฏิบัติทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ให้อย่างครบถ้วน ท่านนบีขอให้นั้น วัลอาฟาฟ อาฟาฟ แปลว่าขอให้เราอย่าได้เห็นดีเห็นงามไปกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเรา ในปัจจุบันนี้เมืองไทยเรา นะครับจะพูดตัวอย่างแล้ว ก็คือการออกพระราชบัญญัติให้สมรสเท่าเทียม ซึ่งอิสลามนั้นสาปแช่งคนเหล่านี้เอาไว้ นะครับบรรดาประชาชาติของท่านนบีลูต ได้รับการสาปแช่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พวกเขานั้น ต้องออกห่างจากความเมตตาของอัลลอฮฺคำว่าละนะแปลว่าอัตตรดุมินเราะห์มะติลลาห์ คำว่าสาปแช่งหมายถึงการขับออกจากความเมตตาของอัลลอฮฺ ถ้าอัลลอฮ์ไม่เมตตาแล้วใครจะเมตตาเรา ท่านพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะเนื่องจากว่าคนเราคิดว่าอิสระเสรีภาพมาอันดับหนึ่ง จะทำอะไรก็ได้ แต่หารู้ไหมว่า คำว่าเสรีภาพนั้นมันผูกมัดด้วยกับเงื่อนไขอะไรบ้างเราไม่เคยมอง เรามองแต่ว่าเรามีเสรีภาพ แต่เสรีภาพนั้น จะต้องไม่ไปกระทบกับผลประโยชน์หรือว่าความดีงามของคนอื่น นี่คือกรอบมัน นะครับท่านนบีบอกว่าข้าแต่อัลลอฮ์ ข้าพระองค์ขอพระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงให้ข้าพระองค์นั้นอย่าเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งต้องห้ามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันสุดท้ายวัลกีนาตรงนี้สำคัญมาก ขออัลลอฮ์ให้เราได้รับความพอเพียง ในใจของเรา คนเราธรรมชาติแล้วเนี่ยจะมีความละโมบได้หนึ่งจะเอาสองได้สองจะเอาสามด้วยไป แต่เราขอจากอัลลอฮ์ว่าขอให้ใจเรานั้นมีความพอเพียงในสิ่งที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความพอเพียงอันนี้ไม่ได้แปลว่าให้เราเกียจคร้านไม่ใช่ ให้เราขนขวายพยายามแสวงหาริสกีจากอัลลอฮ์ แต่สิ่งที่เราให้นั้นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเราอัลฮัมดุลิลลาห์ ไม่ต้องอะไรมากกว่านี้ นะครับหลังจากที่เราทำแล้ว เราจึงบอกว่าตะวักกัลตุขอมอบหมายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกตัวอย่างง่ายๆมีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบี เดินทางมาหาท่านนบี พอถึงท่านนบีปั๊บท่านนบีรู้แล้วว่าชายคนนี้เนี่ยต้องเดินทางไกล เพราะจากสภาพร่างกายจากฝุ่นที่เลอะตามเสื้อผ้า ท่านนบีถามเขาว่าท่านมายังไง เขาบอกว่าฉันขี่อูฐมา นบีก็มองไปนอกบ้าน ไม่พบอูฐสักตัวหนึ่งอูฐอยู่ไหนล่ะ นะครับก็ถามเขาว่าอูฐท่านอยู่ไหน เขาบอกว่าฉันปล่อยไปแล้ว พร้อมกับคำว่าตะวักกัลมอบหมายกับอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ดูแล อูฐไม่ได้ผูกแต่บอกว่าให้อัลลอฮ์ดูแลตะวักกัล นบีก็เลยบอกว่าคำว่าตะวักกัลนั้นไม่ได้แปลว่าเราปล่อยอูฐให้มันเป็นอิสระ แต่เราต้องผูกมันเป็นที่เป็นทางถึงจะบอกว่าตะวักกัลต่ออัลลอฮ์มอบหมายต่ออัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีสอนพวกเราเพราะฉะนั้นคำว่ากีนาตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเกียจคร้าน นะครับ เหมือนกับเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้แปลว่าเราเกียจคร้าน แต่ว่าให้เรานั้น มีขอบกรอบ ในการแสวงหาได้เท่านี้อัลฮัมดุลิลลาห์ จากจุดนี้แหละครับ ท่านนบีจึงได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์ ในรายงานของอบียะฮยาซุฮัยบบิน ซินานที่บอกว่ากอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อาญบันลิอัมริลมุมินนบีบอกว่าเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมาก เป็นสิ่งที่น่าพิศวงมากสำหรับบรรดาผู้ที่อีหม่าน อินนะอัมรอฮู กุลละฮูละฮูคอยรุน ทุกเรื่องของผู้อีหม่านนั้นเป็นเรื่องดีหมด จะเป็นการทดสอบที่ไม่ดีหรือดีแล้วแต่เป็นเรื่องดีหมด เป็นความแปลกประหลาด ที่ทุกคนนั้นเห็นได้ ในลักษณะของบรรดามุมิน อะลัยซะซาลิกะลิอะฮัดินอิลลาลิลมุมินลักษณะเช่นนี้เนี่ยนบีบอกว่าไม่พบจากใครหรอกนอกจากคนอีหม่านเท่านั้น ทุกสิ่งดีหมด ไม่มีคำว่าไม่ดี นะครับยังไงล่ะครับอินอัซอบัตุซัรรอชะกะเราะ เพราะว่ามุมินนั้น เวลาเขาพบกับสิ่งที่เขาพึงพอใจ เขาขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมครับ นี่คือดีประการหนึ่งแล้ว ประการนะคอยดอลละฮูนั่นแหละคือความดีของมุมิน วะอินอัซอบัตุดอรรอซอบะเราะ แต่เมื่อเขาพบกับสิ่งที่เขาไม่ประสงค์จะให้เกิด ซอบะเราะอดทน นี่แหละคือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของบรรดามุมินเพราะนั้นใครจะเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงจะต้องมีลักษณะอย่างนี้ พบกับความดีใจ ขอบคุณอัลลอฮ์ พบกับสิ่งที่ไม่ต้องการให้เกิดซอบะเราะอดทน ฟะกานะคอดัลละฮูและนั่นคือสิ่งที่เป็นความดีของเขา ลักษณะเช่นนี้เป็นเอกลักษณ์ของบรรดาผู้ศรัทธา ว่าเขานั้นไม่สะทกสะท้าน กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาจะเป็นความดีใจหรือว่าไม่ดีใจแล้วก็แล้วแต่ เป็นเรื่องดีหมดทุกอย่าง พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีนั้นสอนเรา ให้เรารู้ และก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับที่ท่านนบีที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงบอกให้กับท่านนบีว่าบัชชิริซอบิรีน จงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้อดทน คำว่าข่าวดีหมายถึงผลตอบแทนในวันกิยามะห์ พี่น้องครับ อานัสอิบนิมาลิกได้เล่าให้เราฟังตอนหนึ่งบอกว่าท่านนบีได้เคยกล่าวบอกว่าอินนะ อิซามัลญะซามาอิซามิลบาลา คำพูดสั้นๆแต่กินความหมาย หมายความบอกว่าอินนะอิซมัลญะซาญะซา ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่นั้น มาอิซมัลบาลามักจะมาพร้อมกับ การทดสอบที่ยิ่งใหญ่ ทดสอบยิ่งใหญ่ขนาดไหนผลตอบแทนก็จะมากมายขนาดนั้นแต่มีเงื่อนไขว่า เราต้องมีความอดทนเพราะงั้นความอดทนคือเอกลักษณ์ของบรรดาผู้ศรัทธา ที่พี่น้องครับ ถ้าหากเราต้องการที่จะได้รับ สิ่งที่เป็นสัญญาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ เราต้องเป็นบ่าวของพระองค์ที่มีความอดทนมีความอดกลั้น มีความรู้สึก ที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น มันคือบททดสอบมันไม่ใช่เป็นการลงโทษสำหรับเราเป็นบททดสอบ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เรานั้น ควรจะนำมาเป็นลักษณะของตัวเรา เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้นั้นจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ นี่ผมพบมาแล้วข้อมูล นะครับที่บอกว่าแกนโลกเนี่ยเริ่มที่จะเอียง ไปด้านตรงข้าม หมายความว่าถ้าเอียงไปครบเมื่อไรดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวัน ตกและตกทางทิศตะวันออก และคราวหน้าอินชาอัลลอฮ์จะนำมาเล่าให้ฟังถึงข้อความวันนี้ซึ่งเป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะห์ อัลกุรอานพูดทุกอย่างว่าทุกอย่างเป็นความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้เสมอ ขอฝากเป็นข้อคิดเอาไว้อะกูลกอลีฮาดะ วะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมลีวะละกุมวะลิลมุสลิมีนอิสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน